สวดบทเนี้ย สวดแล้วเขานอนไม่หลับเลยเขาก็เลยไปถามเพื่อนที่เขามีเซนส์เลยบอกว่า สวดบทเนี่ยคนเขาจะมาลุมเอาเยอะเขา
ถูก
จากนั้นเขาก็เลยไม่กล้าสวดบทนี้อีกเลยครับ
มันพูดถูกแต่มันรู้จริง
ครับ
เพราะบทนี้มันสวดแล้วมันสว่างนะวิญญาณไม่อยากได้บุญมีเลยในโลกเนี้ย
อ๋อ
ลองตายอยู่ถึงจะรู้
ครับ <laughs>
มันก็มาลุมเนี่ยแต่สวดไม่เป็นไง สวดก็ต้องนึกถึงหลวงปู่หลวงปู่อย่าให้วิญญาณลุมหนูนะส่งมันเลย
ครับ
หลวงพ่อส่งมันเลยอย่าให้ลุมเดี๋ยวหนูอึดอัดเดี๋ยวจะไม่สวดนะว่างั้น
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสวดใหม่ๆยังไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีการแผ่ไม่รู้วิธีการน้อม
ใช่ ถูก
อืม
มันก็เลยลุมฮะแสดงว่าแถบนั้นยังไม่มีคนไปส่ง
ก็เลยพลาดประโยชน์ไปเลยนะครับ
เอาช่วยเลยเราไม่ได้ ก็ช่วยอย่างเงี้ย หยุดสวดไปหลายคน สวดไม่ได้เลยถ้าสวดเมื่อไหร่เห็นผีเมื่อนั้น ถ้าหยุดสวดก็ไม่เห็นนะ
อ๋อ
โอ้ คนเขาอยากเห็นเนี่ยผีเนี่ย
ครับ
แต่อย่างนี้ บางคนก็สวดอยู่แต่ไม่กล้าสวดกลางคืน เขาสวดกลางวันที่คนเยอะๆอะไรประมาณนี้
อืม
เขาสวดคนเดียวเมื่อไหร่เห็นผีเมื่อแล้วน่ะ
ครับ
โอ้โห
บอกอยู่ในห้องคนเดียวไม่กล้าสวดเลยต้องเปิดไฟนอนทุกคืนอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นน่ะกลัวขนาดนั้น จริงๆแล้วผีเนี่ยคุยประจำประจำนะพูดถึง ผีมันไปจากคนน่ะแค่เราเห็นมันเนี่ยเราก็วิ่งแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะผีหลอกกับวิ่งเลย ไปวิ่งทำไมอ่ะ ก็บอกเอ้ยผี ดูแลหน่อยนะอย่าให้ใครมารบกวน ใครด่าก็รีบ ไปทำให้ปากเบี้ยวเลยนะอะไรประมาณนี้ใช้มันดีแล้วก็เอาบุญเราไป มาบุญนะเวลาสวดมาเอาบุญนะ ประมาณนั้นแหละรู้ไม่ใช่เหรอ ตอนเป็นมนุษย์ไม่ค่อยจะทำเนี่ยตายแล้วก็รู้แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ดีกว่าล่ะคบกับคน ตัวดีไหมเอา
ดีครับ
ดี
ทำ